เพลงกรุณาฟังให้จบขับร้องโดยแช่มแช่มรำมาพร้อมกับท่อนแรป95 คำ102 พยางค์ที่จะต้องร้องให้จบภายใน30 วินาทีและค่ำคืนนี้บทเพลงนี้จะถูกถ่ายทอดในแบบฉบับของผู้หญิง น้ำ V11
มีเวลาสัก2-3 นาทีไหมถ้าเธอไม่ยุ่งอะไรขอฉันคุยด้วยสองสามคำมีเรื่องค้างใจมากมายอยู่เป็นล้านคำย่อมาแล้วเหลือแค่สั้นๆแค่ที่มันสำคัญจริงๆกรุณาฟังฉันให้จบจบจบแล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ ถ้าเธอมีเวลาขอให้รบกวนได้ช่วยฟังความในใจ สักนิดหนึ่งหลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่เช้าตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำอย่างไร อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายเธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครแค่เธอผู้เดียวที่ใจฉันเน้นว่าใช่ถ้ายังไม่มีผู้ใดในใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลยเธอคิดยังไงกับฉัน ก็แล้วแต่เธอ เก็บมันนานมากจนล้นใจอย่างนี้ก็เพราะคิดว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วก็เลยไม่กล้า แต่ก็นะเกินห้ามใจที่รักมากกว่าห้ามต่อไปเดียวกลายเป็นบ้าอย่าเพิ่งหาว่าฉันมากมาย กรุณาฟังฉันให้จบจบจบแล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ ถ้าเธอมี เวลา ขอให้รบกวนได้ ช่วยฟังความในใจ สักนิดหนึ่ง หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่เช้าตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำอย่างไร อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายเธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครแค่เธอผู้เดียวที่ใจฉันเห็นว่าใช่แต่ยังไม่มีผู้ใดในใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลยจะคิดยังไงกับฉัน ก็แล้วแต่เธอ
น้ำ V11 ครับ ฟังคอมเมนต์จาก commentator นะครับ คุณเป็ดครับ เชิญครับ
ข้อดีก่อน น้ำเอาลูกเอื้อนของพวกลูกทุ่งเข้ามาผสมได้ กำลังอร่อย นะครับกำลังดีมีลูกเอื้อนที่ ไม่มากและไม่น้อยเกินไปนะครับกำลังดีแล้วก็ครูเชื่อว่าเพลงนี้ไม่ว่าใครร้องก็ตามมันจะต้องมีท่อนลุ้น นะครับท่อนลุ้นซึ่งครูก็ลุ้นคนดูในห้องส่งนี้ก็ช่วยกันลุ้นแล้วก็ถือว่าเราชนะมันมาได้นะครับ คราวนี้ เรื่องที่ครูจะบอกต่อไปมันเกี่ยวพันกันก็คือว่าครูสังเกตว่าเราค่อนข้างจะตรงยืนตัวตรงเคารพธงชาติไม่กล้า move เยอะ เพราะอะไรจริงๆครูอยากให้เรามี movement มากกว่านี้สักนิดหนึ่งแต่ถ้าเรา move เยอะ ร่างกายมันจะใช้ออกซิเจนมากขึ้นพอใช้ออกซิเจนมากขึ้นไอ้ลมมันอาจจะไม่พอนะครับซึ่งเราต้องไปบริหารจัดการตรงนี้ครูแนะนำนิดนึงเวลาที่เราร้องคล้ายๆแรปแต่จริงๆมันมีทำนองนะ เราพยายามใช้ให้มันมีคำหนักเบาและชัดไม่ชัดแปลว่าเราไม่ต้องร้องชัดทุกคำพอร้องชัดทุกคำมันเปลืองลมเวลาร้องชัดบ้างไม่ชัดบ้างมันทำให้ใช้ลมน้อยลงแล้วเราเหลือแรงมา move ได้มากขึ้นตรงนี้คือสิ่งที่ครูอยากจะแนะนำนะครับโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญคุณไฮครับ
ค่ะ ตอนแรกพี่ไฮดูโจทย์นะน้ำสบประมาทเลยว่าจะรอดไหมเพราะเพลงนี้เนี่ย มันเป็นเพลงที่ปราบเซียนเลยก็ว่าได้ ถือว่าสอบผ่านเลยนะคะเพราะว่าเก็บลมหายใจได้ดีมาก มันเป็นคำแรปที่แบบโอ้โหต้องเรียกว่าปริ้นเลยอะถ้าใครร้องไม่ได้นี่หลุดแล้วต้องเก็บลมหายใจให้ดีที่สุดอะนะคะเพราะมันใช้เวลาเป็นลมเดียวแล้วหนูทำได้ซะด้วยแล้วหนูเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่มีเสียงเยอะ คนเสียงเยอะเนี่ยเอาเพลงผู้หญิงมาร้องก็ได้เพลงผู้ชายมาร้องก็ได้หยิบเพลงอะไรมาร้องก็เพราะถ้าเป็นคนร้องเพลงเป็นวันนี้ถือว่าสอบผ่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณไก่ครับเชิญครับ
น้ำครับ วันนี้วางเสียงได้คมนะเก็บลมได้สำเร็จ โชคดีมากแล้วก็ถือว่าทำได้เก่งมากนะครับในเรื่องของการร้องพี่ชอบอย่างหนึ่งคือเรื่องของการสร้างสรรค์คือหมายถึงว่าลูกที่ร้องเป็นลูกทุ่งคิดเองป่ะ
ค่ะค่ะก็คุณครูก็ช่วยด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเก่งมากเพราะว่ามันไม่เคยมีเกิดขึ้นก็คือเพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นเจ้าของเวอร์ชันนี้ถูกไหมครับนี่เป็นสิ่งที่ดีนี่เป็นสิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือว่าหนึ่งคือเรื่องของ attitude คือเรื่องของความคิดของเราเวลาร้องเพลงพี่รู้สึกว่าเราเกร็งไปวันนี้มันน่าจะมีชีวิตชีวามากกว่านี้คำว่าน้ำสำหรับพี่มันมีชีวิตชีวามากกว่านี้ นะ มันทำให้สายตาเราไม่ค่อยออก แววตาที่มีเสน่ห์รอยยิ้มที่มีเสน่ห์ไม่ออกมันบอกรักได้มันต้องบอกรักออกมาอย่างดังนะครับ มันจะมีท่าสังเกตว่าเราเดินเนี่ยเป็นหุ่นยนต์มาปับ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 พวกนี้มันเป็นการแสดงออกว่ามันยังไม่ feel ธรรมชาติมากพอพี่ต้องการศิลปินรุ่นใหม่มันต้องมีความเป็นธรรมชาติอย่างที่บอกนะครับแต่วันนี้ก็ถือว่าในเรื่องของการร้องทำได้สำเร็จโชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
รักน้ำเชียร์น้ำชอบน้ำโหวตน้ำ V11 ครับ